สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องยายดวนก็สิเอาเรื่องราวของ ตำนานคำผีกล่อมลูก มาเล่าให้พี่น้องฟัง เรื่องราวเรื่องนี้ก็อีพ่อเป็นคนเล่าให้ยายดวนฟัง สมัยตั้งแต่ยายดวนอายุสิบปีสิบเอ็ดปีพี่น้อง กินข้าวแลงแล้วอีพ่อเลาสิมักเว้าเรื่องราวต่างๆให้ลูกฟัง พอดีมื้อนั้น กินข้าวแลงแล้ว อีพ่อเลาแหย่รูเข็มบ่ได้ เลาก็เลยบอกให้ยายดวนมาแหย่รูเข็มให้เลาสิตาบเสื้อน่ะแหมสมัยแต่กี้ใช้แต่เข็มเนาะเย็บตาบน่ะแหม ตาบผ้านั่น ยายดวนก็เลยว่า บ่ข้อยบ่ข้อยบ่แหย่ให้เจ้าดอกอีพ่อยายดวนว่า อั่นเจ้าต้องเว้าอั่น นิทานก็ได้หรือว่าเรื่องราวต่างต่างเรื่องผีหลอกก็ได้ เว้าให้ข้อยฟัง ข้อยจั่งสิแหย่อั่นก้นเข็มรูเข็มให้เจ้า เลาก็เลยว่าเออแหย่ซะก่อนพ่อสิเว้าให้ฟัง ยายดวนแหย่ปุ๊ดเลยพี่น้อง สายตาเด็กน้อยมันดีเนาะ บัดนี้ยายดวนก็เลยว่า เจ้าเว้าให้ข้อยฟังอีพ่อ เลาก็เลยว่าเออ สิเว้าให้ฟัง เลาก็เลยเว้าให้ฟังว่า สมัยเลาเป็นหนุ่ม เลาสิไปคุยสาวบ้านนั้นบ้านนี้เลาว่า ไปหลายหลายหมู่บ้าน แต่ว่า คันบ้านใกล้ใกล้กันนี่เลาก็สิย่างไปแต่ว่า คันบ้านประมาณสองกิโลเมตรขึ้นไปนี่ เลาสิขับเกวียนไป ไปไปกับหมู่ ไปกับหมู่หมู่เพิ่นก็สิสี่คนนั่นล่ะไปนำกัน บัดนี้เลาว่า อั่น ตอนนั้นมันเป็นหน้าหนาว ลมโกกลมแรง ไปนี่ เอาผ้าห่มไปนำ ผ้าห่มเหยียบ แบบว่ามันลมเนาะ อีพ่อเป็นคนขับเกวียน บัดนี้ ถนนหนทางนั่นมันก็เป็นดินทราย มันบ่ทันได้มีหินลูกรัง เป็นดินทรายตลอดไป เลาเว้า พอดีพากัน ขึ้นเกวียนอีพ่อขับเกวียน ขับออกมาเลาว่า ก่อนสิถึงบ้านผู้สาวนี่ มันสิเป็นนาคำไผ่ นาคำไผ่นี่ เลาเว้าว่ามันสิมีแต่กอไผ่เดะ ข้าง ข้างถนนเนาะมันสิเป็นฮ่อม เป็นฮ่อมนาคำไผ่ข้างถนนสองสองฝั่งนี่ สองข้างนี่ สิมีแต่ต้นไผ่ แต่ว่าก็สิมีต้นไม้แจมอยู่ไม้ดู่ ไม้ฮังไม้จิก ไม้กุงไม้ซาดไม้เค็งไม้แดง เลาว่าไม้บก แบบว่า สมัยแต่กี้มันบ่ทันได้บุกเบิกเนาะ มันยังเป็นป่าอยู่ มันขึ้นแซมกันกับต้นไผ่แหม ส่วนมากก็สิเป็นต้นไผ่หั้นล่ะหลาย แต่ว่า มันเป็นป่าแล้วก็มันเบิ่งบ่ออกดอกว่าต้นหยังอันแหน่ มันหลายต้นหลายไม้ พอดีขับเกวียนไป อั่น มันเป็นฮ่อมเนาะ เป็นฮ่อม อั่น นาคำไผ่ บัดนี้ มันสิลงมอเนาะ มันลงมอแล้วมันก็สิขึ้นไปโนนจั่งซี้แหมพี่น้อง ไปฮอดนั่น มันสิเป็นต้นเค็งใหญ่ใหญ่เลาว่า ต้นบักใหญ่อยู่หั้น อยู่ข้าง อั่น ทางนั่น ขับเกวียนไป เสียงดัง อั่น ตกมาจากปลายเค็งแหม ดัง อ้า ก็มาหยุด ก็มาดัง อ้า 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 บัดนี้ งัวนั่นตื่น งัวหยุดกึกโลด ตื่นเสียงดัง อ้า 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 มาจากปลายเค็งนั่นแหม บัดนี้งัวหยุด เสียงนั่นก็ตกดังปุ๊กโลด อั่น ลงข้างเหง้า อั่น เหง้าเค็งนั่นแหม มันสิเป็น อี อีพ่อเลาว่ามันสิเป็นต้นหญ้าคาอยู่หั้น ป่าหญ้าคา สายตาทั้งสี่คนนั่นจ้องไป อั่น ที่มันเสียงมันดังดังปุ๊กนั่นแหม ตกลงเป็นควายน้อย ร้องแหม หงัว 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 หงัวอยู่ บัดนี้ควายน้อยนั่นย่าง ย่างออกจากป่าหญ้าคานั่น ย่างแค่ได้สามก้าว ควายน้อยหายเลยพี่น้อง หายวับเลย บ่เห็นควายน้อย อีพ่อเลาขับเกวียนเลาก็เลยบอกหมู่สามคนลงไปเบิ่งควายน้อย ลงไปบัดนี้ เอาไม้นี่แหมไปแหวกหา บ่มีหยังควายก็บ่มี อีพ่อก็เลยว่าฟ้าวขึ้นมาฟ้าวขึ้นมา มาฟ้าวไป หมู่ก็ฟ้าวขึ้นมา ขึ้นมาเทิงเกวียนแล้วเว้ากัน เว้ากันว่า มึงว่าควายมาจากไส บัดนี้ผู้หนึ่งว่า มาจากปลายต้นเค็ง บัดนี้ผู้หนึ่งก็เว้าอีกว่า มาจากปลายต้นเค็ง สี่คนไปนำกันนั่นเว้าคำเดียวกัน โสกันคุยกันจนไปฮอดบ้านผู้สาว บัดนี้ ผู้สาวนั่นก็มานั่งเข็นฝ้ายท่าแล้วเลาว่า เข็นฝ้ายอยู่ อั่น ปูสาดเข็นฝ้ายแหม ก่อไฟดังไฟพี่น้องเป็นกองแหม สมัยแต่ก่อนกี้น่ะ อีพ่อเลาว่า ผู้สาวสิมักเข็นฝ้าย อั่น ข้างกองไฟ หน้าหนาวนี่แบกหลาลงแหล้วใต้ร่มบักขามร่มบักม่วงพู้นเลาว่า ปูสาดบัดนี้ก็เข็นฝ้าย สมัยแต่ก่อนเข็นบ่เป็นตาย้าน มันบ่ได้มีเป็นตาย้านแบบนี้ กลุ่มนี้ก็เข็น กลุ่มนี้ก็เข็นน่ะแหมเบิดบ้าน เข็นลงเข็นฝ้าย ควงฝ้าย คุยบ่าวเพิ่นว่านั่น อีพ่อเลาเว้า บัดนี้ไปฮอดนี่ก็ไปนั่งคุยสาวเข็นฝ้าย จนว่าดึกดื่นห้าหกทุ่ม จั่งพากันกลับคืนมา บัดนี้มาก็ผ่านอั่น ทุ่งนาคำไผ่คือเก่า ก็ขับเกวียนผ่านทุ่งนาคำไผ่คือเก่าพี่น้อง เลาเว้านั่น บัดนี้หนาวก็หนาว เย็นก็เย็น มันหน้าหนาวเนาะ บัดนี้ลมก็พัด พัดกองใบไผ่นั่นแหม พัดไปทางใด ใบไผ่ก็เอนโอนไปนำ โอนไปนำ พัดมาข้างซ้ายก็โอนไปนำข้างซ้าย เอนเอียงไปนำตลอดน่ะแหม บัดนี้กลางคืนเนาะ บัดยามมันลมพัดจั่งซี้มันจั่งดังเดะแบบอั่นใบไผ่บัดนี้ ปลายไผ่นี่เอนโอนไปตามลม มาฮอดนาคำไผ่น่ะพี่น้อง พากันเบิ่งปลายไผ่เนาะ มันเอนน่ะแหม ได้ยินเสียงคนกล่อมลูกบัดนี้ อีพ่อเลาว่าจำได้คัก กล่อมลูกนั่น คำกล่อมลูกนั่นแหม สิขึ้นต้นแบบนี้เลาว่า เสียงนี่เย็นเย็นเลาว่าพี่น้อง กลางคืนซะละเนาะ เออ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  เย็นแบบนี้ล่ะพี่น้องเลาว่า บัดนี้ โอนนนซาเถียงนาคำไผ่ อีพ่อเลาสอนคือกว่ายายดวนเดะ ยายดวนสอนบ่คือ เย็นลากไปพร้อม จิ้งจกขึ้นไข่ ไก่แจ้ขึ้นฟาก ลากเสียงเย็นพี่น้อง ฟักสองเส้น ขี้ตะเว็นสองหน่วย กล้วยสองหวี ขี้ซี่สองสัง ขี้คังสองกอง ขี้กระบองสองเล่ม เข็มสองมัด เออเออ เลาว่า ลากไปยาวยาว หยุด หยุดเกวียนพี่น้อง หยุดเกวียนส่องหาเสียงคนกล่อมลูกอยู่ไส บัดนี้เสียงกล่อมอีก กล่อมขึ้นเทื่อที่สอง โอนนนซาเถียงนาคำไผ่นั่นล่ะ เหลียวหาเท่านั้นแหล้วพี่น้องบัดนี้ เหลียวไปเหลียวมา อีพ่อก็เลยว่าพู้นเด้ สูเห็นบ่อีพ่อว่า พู้น อยู่กับไผอยู่ห่มไผ่ เห็นบ่นายเห็นบ่พู้นอยู่ใต้ห่มไผ่พู้น บัดนี้ ผูกอู่นั่นเลาว่า อั่น ส้นผ้านั่นผ้าขาวม้า ส้นนี้ ผูกใส่ต้นไผ่ลำนี้ ส้นนี้ ผูกใส่ต้นไผ่ลำนี้ บัดนี้ คนนั่นนั่งอยู่พื้นดิน กวยลูกกล่อมลูก บัดนี้โนนเลาว่าโนนไปโนนมากวยลูกหั้นล่ะ ทั้งกล่อมทั้งโนน บัดนี้อู่หลุด ลูกนั่นตกลงใส่ขี้ดินดังโป๊กโลด บัดนี้ไห้บัดนี้ลูกไห้ แบบว่าเด็กน้อยไห้เขาเจ้าเอิ้นว่าไห้สักกะลันเนาะอีพ่อเลาว่า ไห้กั้นนั่นแหม ไห้กั้นแล้วก็ไห้ขึ้นอีกบัดนี้ สักกะลันเพิ่นเอิ้นว่าเนาะ เด็กน้อยไห้สมัยแต่กี้ ไห้แอ๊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 เลาว่าไห้แบบบ่หยุดนั่นแหม อีพ่อก็เลยบอกหมู่สามคนนั่น โตนเกวียนลงไปเบิ่งกระโดดจากเกวียนลงไปเบิ่ง บัดนี้ หมู่เพิ่นสามคนก็ลงเกวียน ย่างสิย่างเข้าไปในอั่น หม้องอั่นคนกล่อมลูกแหม ย่างไปควายน้อยจักมาแต่ไส ควายน้อยตัวมันตกจากอั่น ต้นเค็งน่ะแหม จักแล่นไปไสแล่นตัดหน้าบัดนี้สายตาพากันเบิ่งแต่ควายน้อย บัดนี้มันเงยขึ้นมา สิย่างไปเบิ่งหม้องอั่นคนกล่อมลูกน่ะแหมพี่น้อง บ่มีคนจักเม็ด อู่ก็บ่มีเด็กน้อยก็บ่มีคนก็บ่มี เหลียวเบิ่งหน้ากัน หันหลังแล่นเท่านั้นแหล้ว แล่นขึ้นมาเกวียน อีพ่อก็เลยว่าเอ้า อันแม่นผู้ใดล่ะกล่อมลูกอยู่หั้น บัดนี้หมู่เลยว่าอย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวเว้า ไปขับเกวียนไปซะก่อนหมู่บอกน่ะ เดี๋ยวกูสิเว้าให้ฟังทีหลัง บัดนี้ อีพ่อก็เลยทกทกเครางัวเนาะ ตีงัวบังคับงัวแหมบังคับงัวให้งัวแล่น แล่นอยู่แต่ว่ามันแล่นบ่ไว มันดินทรายแหม บัดนี้ได้ยินเสียงกล่อมลูก กล่อมลูกอั่น อยู่หม้องเก่านั่นแหม เหลียวไปเบิ่งทั้งสามคนอีพ่อขับเกวียนอีพ่อบ่ได้เหลียวเบิ่ง ได้ยินแต่หมู่ว่า มึงขับไปไวนี่มันหยังเกวียนนั่น มึงแหน่ต้นไผ่ก็ไหลไหลมานำทางข้างแหมเลาว่า อั่นหมู่อีพ่อบอกนั่นต้นไผ่มันไหลมาข้างนี่ บัดนี้ ผู้หญิงกล่อมลูกนั่นก็มานำกัน อั่นเลาบอกว่าคล้ายคล้ายว่าต้นไผ่นี่มันแล่นมันแล่นนำข้างไปนำอั่นแบบว่าเคียงเกวียนไปนี่แหมเทียมอั่นเทียมอั่นเกวียนไปนี่แหมทางข้างน่ะแหม อีพ่อก็ตีงัวเลาว่าบังคับงัว เสียงกล่อมลูก แล้วก็เสียง มันเป็นหลอนตาเนาะ เลาเว้า มันเป็นหลอนตาคือจั่งให้เราเห็นว่า ต้นไผ่อั่นต้นนั้น ที่อั่นที่กล่อมที่ผีกล่อมลูกนั่นแหม มันเฮ็ดให้เห็นว่ามันไหลไปทางข้างนั่นแหม อีพ่อน่ะก็บังคับงัว เบิ่งแหน่เลาว่าจั่งซี้ล่ะ ผ้าห่มนั่นค้อมหัวเลยสามคนนั่น มีแต่อีพ่อบ่ได้ค้อมเพราะว่าอีพ่อบังคับเกวียนน่ะแหม ผ้าห่มค้อมหัวเห็นแต่หน่วยตา ย้านคักหลาย อั่น จนผ่านนาคำไผ่ จั่งบ่มี จั่งเงียบบ่มีเสียงกล่อมลูกบ่มีแบบว่า คือจั่งอั่น คือจั่งมันไหลภาพ ภาพที่เราเห็นมันไหลตามข้างเราไปน่ะแหม บ่มีเลยเลาว่า จนไปฮอดบ้าน ไปฮอดบ้าน ไปนอนอยู่เรือนอีพ่อจนสอดแจ้ง อี อั่น อีพ่อเลาเว้า บัดนี้แม่ย่าลุกมานึ่งข้าว บัดนี้เห็นลูกกับหมู่นอนกองกันอยู่นอกชานก็เลยถามว่า เอ้า สูบ่เมือบ้านติพ่อกับแม่สูบ่ถามหาบ่ อั่น ถามลูกหมู่น่ะแหม ถามหมู่อีพ่อนั่น บัดนี้ลุกขึ้นมาเลยว่า โอ๊ย ผีหลอกตุข้อยอยู่นาคำไผ่ หลอกแบบใดเพิ่นว่า อั่น ก็เลยเล่าให้ให้แม่ฟัง ว่าเป็นคนนั่งกล่อมลูก อั่น ผูกอู่ลูกอยู่ อั่น อยู่กอไผ่ กับ อั่น เป็นควายน้อยตกลงมาจาก อั่น ปลายเคง บัดนี้แม่ย่าก็เลยหัว แม่ย่าเลาก็เลยเว้าว่า ดอนนั้นมันมีคนไปผูกคอตาย อียาวเลาว่า ไปผูกคอตายมันมีท้อง ท้องมันใหญ่ใหญ่เลาว่าใกล้สิคลอดใกล้สิออกแล้ว จักเป็นอิหยังมันจั่งไปผูกคอตาย ไปผูกคอตายอยู่ต้นแดง ต้นแดงต้นนั้นมันอยู่ใกล้กอไผ่ บัดนี้สั่วคนสิไปเห็นนั่นแข็งเบิด ตายทั้งกลมเลาเว้านั่น บัดนี้ แต่ว่ามันก็ผูกแต่โดนหลายปีแล้วเดะเลาเว้านั่น ตั้งแต่แม่ย่าเป็นเด็กน้อยพู้น ดอนนั่นผูกคอตายนั่น บัดนี้พอดีเลาก็เลยเว้าต่อว่า คนสิเห็นตลอดนั่นล่ะ หลอกคน กล่อมลูก แล้วก็เป็นควายน้อย แล้วก็เป็นควายน้อย บัดนี้ผู้ใดไปกลางค่ำกลางคืนนี่ สิเห็นตั้งแต่มันนั่งกล่อมลูกอยู่หั้นล่ะ เลาเว้า เห็นตลอด กล่อมลูกนั่นโอนหนซาเถียงนาคำไผ่นั่น อีพ่อเลาเว้าเนาะ คำนี่ล่ะมันกล่อมตลอดเพราะว่า เพิ่นก็เลยว่า มันเป็นผีนาคำไผ่ เวลามันกล่อมลูกมันก็สิบอกว่าโอนมันซาเถียงนาคำไผ่ เลาเว้านั่น มันเป็นตาย้าน มันเป็นผีตาย อั่น ผีตายโหง ผีตายท้องกลม เพราะว่าคนเห็นนั่น ลางเทื่อกลางวันก็เห็นเดะ กลางวันนั่น เพราะว่ามันเหี้ยนผีตายโหงนั่น มันเป็นป่าเดะหม้องนั้น อีพ่อเลาเว้ามันเป็นป่าเป็นดอนเลย คนผ่านทางเส้นนั้นสิเห็นตลอด เห็นกล่อมลูกนั่น บางคนนี่ก็โอ๊ย เต้นกระโยงโคงเคงออกจากดอนนั่น เพราะอยากเหี่ยวเหี่ยเหี่ยวแตกพู้นล่ะ บางคนนี่ก็เหี่ยวเหี่ยพู้นเดะเลาว่า อั่น ผีอียาวหลอกนี่เลาเว้า เขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่า ดอนอียาว ดอนนาคำไผ่นั่น เขาเจ้าเอิ้นตลอดเลยเลาว่าอีพ่อนั่น เอิ้นดอนอียาวเลย เพราะว่าอียาวผูกคอตายอยู่นั่นเลาเว้า จากมื้อนั้นมา อีพ่อกับหมู่นี่สิบ่ไปคุยสาวบ้านนั้นกลางคืนจักเทื่อเลย คันอยากไปก็ไปกลางวัน แต่ว่าไปกลางวันนี่เลาว่า ไปนี่ก็ไปยากอยู่ดอก เพราะว่าเจ้าของมีเวียกมีงานเฮ็ด สมัยแต่กี้มันมีแต่สาวเนาะ สาวที่ อั่น แบบว่าขุดหญ้าเพ็กพี่น้องใช้บักจกขุดน่ะแหม สาวไร่เพิ่นเอาบักจกขุดตอหญ้าเพ็ก ขุดเหง้าตอเหง้าหยังแหม มันก็บ่ค่อยมีเวลาไปคุยดอก เลาก็บ่ค่อยไปเลยจากมื้อนั้นมา จนแต่ผอง อั่น เลามาอีแม่ มาอีแม่อยู่บ้านนี่ล่ะ เลาเว้าว่าเลาลืมเลยบ้านนั้น บ่ไปเลย อั่น ผีหลอก เลาก็เลยว่า มันเป็นคำผีกล่อมลูก เลาว่าผีนาคำไผ่ จั่งว่าเวลามันกล่อมลูกมันก็เลยว่าโอนหนซาเถียงนาคำไผ่ นี่ล่ะเลาว่าจำได้ตลอดคำนี้ ยายดวนก็เลยมาเล่าให้พี่น้องฟัง ว่ามันเป็นตำนานคำผีกล่อมลูก บัดนี้พี่น้องฟังแล้วก็ถ้าเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง ยายดวนก็สิได้มีกำลังใจ เอาเรื่องราวสมัยก่อนก่อนที่อีพ่ออีแม่เล่าให้ฟัง เอามาเล่าสู่พี่น้องฟัง แต่ว่าที่สำคัญก็ยายดวนฝากให้พี่น้องกดติดตามช่องยายดวนแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เราจั่งพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ